คืบหน้าก็จริงแต่ว่ากัมพูชาก็ไม่ค่อยตรงไปตรงมา ดำเนินการถอนกำลังก่อนทั้งๆที่ เอ โอ ที คณะผู้สังเกตการอาเซียนยังไม่ได้เข้าที่เข้าทาง บางเรื่องยังไม่ได้ตกลงกันด้วยซ้ำในรายละเอียดแต่กัมพูชาก็เดินหน้าก่อนเพื่อชิงความได้เปรียบนะครับในเชิงเวทีการเมืองระหว่างประเทศว่าเขาทำตามข้อตกลงหยุดยิงส่วนที่สองส่วนขยาย ซึ่งก็เรียกไม่ตรงกันนะครับสหรัฐเรียกอย่างหนึ่งมาเลเซียเรียกอย่างหนึ่งไทยเรียกอย่างหนึ่งกัมพูชาเรียกอย่างหนึ่งแต่จริงๆมันคือการ ขยายลงรายละเอียดเรื่องข้อตกลงหยุดยิงที่ทำกันมาเมื่อสามเดือนก่อนโดยมีเรื่องแก๊งสแกมเมอร์โดยมีเรื่องพื้นที่บ้านหนองจานหนองจ้าแก้วนะครับเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าจะนับอย่างนั้นว่าคืบหน้าเนี่ยนะครับ ก็ก็ก็ พูดเลยไปแล้วรัฐบาลพูดเลยไปถึงขั้นว่าไม่เสียดินแดนหรอกนะครับที่ปราสาทตาควายปราสาทคณาเพราะว่าถ้าจะเสียดินแดนต้องไปวัดเอาตรงที่ การปักหมุดเขตแดนของคณะกรรมการ เจ บี ซี นะครับว่าจริงๆสุดท้ายใครได้ ดินแดนตรงไหนใครเสียตรงไหน ถ้าหมุดยังไม่เสร็จเนี่ยก็ไม่มีความ ชัดเจนว่าใครจะเสียใครจะได้แล้วการปักหมุดเนี่ยคุณพัชระก็ทราบใช้เวลานับสิบปี นะครับก็ถ้าเอาแนวนี้นะครับก็คือสันติวิธีใช้วิธีการทางการทูต ใช้วิธีการ ทางการทหารแบบ เชิงการทูตแล้วก็ถอนกำลังกันเข้าไปที่ตั้งนะครับแล้วก็ถือว่าก้าวหน้า นะครับอันนี้มันขัดกับความรู้สึกของประชาชน ถึงแม้ว่ารัฐบาลพยายามจะ ยืนยันว่าก้าวหน้าแล้วก็พอไปได้แล้วก็เป็นไปตามแนวทางสันติ แต่ประชาชนก็มองว่าเอ๊ะแล้วที่ ไม่ก้าวหน้าที่ไม่ทำตามข้อตกลงก็ยังมีอีกเยอะ การเข้ามาวาง ทุ่นระเบิดใหม่ การสลับกำลัง เพิ่มเข้ามาถอนอาวุธหนักแล้วก็ถอนไปไม่ไกลไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะครับแล้วยังบินโดรนอยู่ทุกวัน นะครับแล้วก็ยังยั่วยุ ในหลายรูปแบบนะครับอันนี้ไม่คืบหน้า จะทำยังไงแล้วที่ยึดปราสาท ตาควายได้แล้วเนี่ยแล้วที่เนินสามห้าศูนย์เนี่ยไปสร้างบังเกอร์ไปสร้างป้อม หนักกว่าเก่าอีกรอบที่แล้วเนี่ยเราทำลาย ได้ในปีห้าสี่เนี่ยสิบกว่าป้อมสิบสองป้อมมั้งครับทหารพรานที่ปักธงชัย ที่ไป ที่ไปรบกับเขาเสียทหารไทยไปทหารพรานไปนับสิบนายนะครับแต่ว่าตัวเลขทางการเห็นว่าประมาณต่ำกว่าสิบนิดหน่อย นะครับคราวนี้ เพจ ของ นักวิเคราะห์นักสังเกตการณ์และเดี๋ยวนี้มีเยอะขึ้นนะครับผู้เชี่ยวชาญไปดูแล้วโอ้โหป้อมค่ายหนากว่าเก่าหนักกว่าเก่า นะครับแล้วกำลังก็เยอะกว่าเก่า ไอ้ที่ถอนออกไปก็น่าทึ่งอยู่แล้วนะคุณพัชระครับไอ้รถจรวดหลายลำกล้องเนี่ยใหม่กว่าที่เราคิดเยอะกว่าที่เราคิด แล้วก็ไม่ได้ถอนไปไกลเท่าไหร่นะครับจีนเนี่ยให้มาเยอะเลย นะครับเอ่ออันเนี้ย ประชาชนก็บอกไม่ไม่ไม่คืบหน้าหนองย่านแก้วหนองจานก็ไม่ขยับ นะครับแล้วก็ยังมาพูดว่าจะอยู่อีกห้าร้อยปีสามร้อยปีปิดด่านไปเถอะก็ยังยั่วยุกันอยู่ นะครับ นั้นจริงๆกลางๆจะทำยังไงให้ ดีกว่านี้ นะครับสันติวิธีก็ดีครับไม่มีใครปฏิเสธครอบครัวทหารก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนถ้าไปเผชิญหน้าแต่วันนี้เมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยดีทางการทหารก็ออกมาบอกว่าสงสัยอาจจะต้องกลับไปเผชิญหน้ากันอีกถ้าเอาคำพูดระหว่างบรรทัดของรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ แล้วก็ สงสัยว่าถ้ากัมพูชาไม่ทำตามข้อตกลงก็ต้องเตรียมตัวไว้ให้ดี ส่วนการทูตก็เดินหน้าปล่อยเฉลยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีรายละเอียดรัฐมนตรีต่างประเทศก็ดูเหมือนกับว่าขึ้นอยู่กับฝ่ายทหารทั้งหมดเหล่านี้มันก็เลยสับสนเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถือว่า สถานการณ์ก็ยัง ดีกว่าเดิม ผ่อนคลายกว่าเดิมบ้างแต่ว่ามันเริ่มมันเริ่มขมวดเกลียว ขึ้นมาใหม่แล้วครับคุณพัชระครับ
ครับ ก็ชาวบ้านมองว่าตอนนี้ก็คือวาทกรรมเท่านั้นแหละที่พูดมาว่าไม่เสียดินแดนยังเป็นของไทยตาควายยังเป็นของไทยปราสาทคณายังเป็นของไทย แต่ชาวบ้านชักจะเริ่มสงสัยมากขึ้นมากขึ้นแล้วว่ามันก็คือแค่วาทกรรมในทางการเมืองถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกเรื่องถอนกำลังมันมีเรื่องแก๊งสแกมเมอร์อีกอันนั้นหนักกว่าเก่าอีกครับ อ่าก็เป็นเรื่องที่สอง นะครับเรื่องที่สาม ก็เมื่อกี้ที่บอกปราสาทตาควายปราสาทคณา อ่าพื้นที่ต่างๆนะครับก็ หลายคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นวาทกรรมของกัมพูชา ทำสวนทางกันหรือเปล่าที่โอเสม็ดที่อุดรมีชัยเนี่ย บ่อนเปิดแล้วนะครับบ่อนเปิดแล้วมีคนเข้าไปสำรวจดูแล้ว นะครับ นักพนันกลับเข้ามาแล้ว ถึงไม่ได้มาจากฝั่งเราแต่ก็มาจากฝั่งอื่นกลุ่มทุน ของมหาอำนาจเข้าไปแล้วแล้วตอนนี้ไปดูสินค้าแถวนั้นไม่ได้มาจากเมืองไทยแล้วนะครับมาจาก จีนมาจากเวียดนาม แล้วก็มีคนเยอะมากนะครับหลายพันคนทั้งอินเดียทั้งเมียนมาทั้งฟิลิปปินส์เกาหลีใต้อยู่ตรงนั้นเต็มไปหมด นะครับ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานไทยแล้วเพราะฉะนั้น คาสิโนก็ดีแก๊ง ออนไลน์ที่มันเชื่อมโยงก็ดี สงสัยก็จะโจมตีเหยื่อไทยมากขึ้นอีก อันนี้ก็ดูไม่ค่อยดีเราประกาศ เอ็ม โอ ยู สิบสี่ สิบห้า หน่วยงานแต่จริงๆก็เป็นเชิงสัญลักษณ์เป็นเชิง กระตุ้นความรู้สึกเป็นเชิงสัญญาทางการเมืองกับประชาชนแต่ว่าการปฏิบัติจริงเนี่ย มันต้องมีหัวหน้าทีมมันต้องลงไปปฏิบัติใช้อำนาจสูงสุดของสภาความมั่นคง นะครับประกอบทีมลงไปเลยซึ่งหลายประเทศทำแบบนั้นก็ยังไม่สำเร็จมากขนาดทำหนักเลยนะครับคุณพัชระทราบดี จีนเนี่ยหนักเลยประหารชีวิตเลยพม่าเนี่ยที่ เค เค Park เนี่ยถล่ม ทิ้งระเบิดเลยนะครับแล้ว เค เค Park กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราเลยตอนนี้เพราะว่าคนทะลัก นะครับ จากเมียวดีเนี่ยนะครับที่รัฐกะเหรี่ยงเนี่ยซึ่งกองกำลัง บี จี เอฟ เนี่ยลาดตระเวนอยู่นะครับก็ทะลักกลับเข้ามาเขาระเบิดอาคาร นะครับทำลายกองบัญชาการสแกมเมอร์ปรากฏว่าคนเหล่านี้ว่ายน้ำข้ามมาพรมแดนไทยจับได้เป็นพันแล้วครับคุณพัชระครับ ที่บริเวณ
อ้อ
บ้านแม่กุใหม่เนี่ยนะครับที่แม่สอดเนี่ยนะครับ
อา
เอ่ออันเนี้ยยี่ยี่สิบเกือบสามสิบสัญชาติทะลักเข้ามาแล้วคนเหล่านี้เดี๋ยวจะเข้ามาในเมืองไทยมาตั้งฐาน นะครับแล้วก็คงจะมาขยายผลเพราะว่า ไอ้ไอ้ตัว ที่เขาซื้อชิ้นส่วนต่างๆของขบวนการเหล่านี้ซื้อนะครับอุปกรณ์ดาวเทียม Starlink ก็ดีไอ้ตัวที่เสียบซิมต่างๆก็ดีก็หาจากแถวนี้แหละครับแล้วเห็นเขาว่าไหลเข้ามาตั้งบริษัทและจะอยู่ในเมืองไทยแล้วก็จะทำให้คนไทยเป็นเหยื่ออีกไอ้นี่แหละครับซับซ้อนมากแล้วเรายังประกาศสงครามกับพวกนี้ได้ไม่เต็มที่ ถ้าไหลอย่างนี้นะครับกัมพูชาก็ยังมีท่อน้ำเลี้ยงกัมพูชาก็ยัง ไม่ นะครับเพราะไม่ไม่ ไม่อ่อนตามแรงกดดันของเรามิน่าเขาถึงได้บอกว่าปิดด่านไปเถอะเขาไม่สนใจแล้วแต่จริงๆก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับแต่ว่าผมคิดว่าเขาออกตัวแล้วก็เขาก็เดือดร้อนแต่ว่าถึงเดือดร้อนยังไงเนี่ยเขามีทางออกเหมือนกันครับคุณพัชระครับ
ตรงนี้ก็อยากจะถามอาจารย์นิดหนึ่ง อาจารย์ทราบไหมครับว่าทำไมทาง เค เค Park ทางพม่าเนี่ยเขาจัดการจริงเลยงานนี้ ก็คือว่า โอ้โฮ ถึงขั้นระเบิดตึก ดูเหมือนกับพม่าเนี่ยเอาจริงเลยงานนี้ ก็คือเรียกว่าเป็นรัฐบาลเลยนะครับ อ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางกะหลงกะเหรี่ยงก็จำยอมตามรัฐบาลพม่า อ่า เขาหรือยังไงถึงขั้นระเบิดตึกเลยอะ เขาเอาจริงเอาจังอย่างไร อาจารย์พอจะทราบวงในไหมครับ?
คือคือถ้าจะเอาจากการแถลงของ รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยเขาบอกว่า สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงที่เรารู้จักกันในนามของ เค เอ็น ยู เนี่ย รับเงินจากขบวนการเหล่านี้แล้วเอาเงินเหล่านี้มาต่อสู้กับทหารพม่า นะครับรับเงินจาก เค เค Park นะครับแล้วก็ ควบคุม ตามแนวชายแดน ใครเข้าใครออกก็ต้องจ่ายส่วย นะครับจริงเท็จแค่ไหนเนี่ย ก็ต้องตัดสินกันดูนะครับแต่ว่า ฝ่าย เค เอ็น ยู เนี่ยออกมาปฏิเสธแล้วนะครับเพราะให้สัมภาษณ์สำนักข่าวหลายสำนักข่าวนะครับบลูมเบิร์ก มิสซิมามิสซิมาเนี่ยก็เป็นของพม่านะครับแต่ว่ามาจากต่างประเทศนะครับก็เข้าไป นะครับสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ใน South China Morning Post ก็มีนะครับ เขาบอกว่าที่เมียวดีที่ที่ เค เค Park นี่นะครับ มีชาวจีนเยอะมากหลายร้อยคนตอนนี้ข้ามแดนเข้ามาในเมืองไทยหมดแล้ว นะครับคุณพัชระคงต้องไปช่วยดูหน่อยว่าไปอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะต้องแจ้งรัฐบาลจีนให้มาจับหรือไม่ นะครับเรื่องเหล่านี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ใช่ครับมาจากการสู้รบมาจากเงินที่รั่วไหลเข้าใจว่าอาจจะไม่ได้จ่ายส่วยปกติกองกำลังเหล่านี้จ่ายเงิน นะครับเป็นภาษี ในบางรูปแบบให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาแต่ตอนหลังก็แข็งข้อตอนหลังก็ไม่ยอมจ่ายตอนหลังก็ต่อรองอย่างที่เราเห็นที่เขา ของหม่องชิตตู บี จี เอฟ เนี่ยก็ต่อรองว่าขอสัดส่วนเพิ่มมากขึ้น นะครับอันนี้ก็กลายเป็นปัญหานะครับให้กับทหารเมียนมาทหารเมียนมาตอนนี้ได้รับยุทโธปกรณ์สมัยใหม่เพิ่มขึ้นหลังจากไปเยี่ยมเยียนรัสเซียหลายรอบ
อ๋อ
นะครับก็ใช้อาวุธเหล่านี้และตอนนี้ก็ปฏิบัติการได้ผลนะครับที่คุณพัชระทราบก็คือ ทิ้งระเบิดถล่มใช้อาวุธหนักเลย นะครับแล้วกำลังจะเข้าหน้าแล้ง หน้าหนาวก็จะปฏิบัติการหนักข้อขึ้น นะครับเราก็ต้องเฝ้าระวังให้ดีนะครับ
ครับ
แล้วก็ ต้องต้องดู นะครับ แล้วก็บางอาคารเนี่ยไม่ที่ที่ถล่มไปที่ทิ้งระเบิดไป นะครับ วันละลูกสองลูกเนี่ยนะครับ บางอาคารเนี่ยไม่ได้มาตรฐานเขาเลยทำลายทิ้งเลย นะครับคือเอาจริงเอาจังพอสมควร นะครับอาคารเหล่านี้อย่างที่เราทราบ
แต่แต่ไม่ใช่ว่าเพราะจีนอะไรใช่ไหมครับอาจารย์ ไม่ใช่ว่าเพราะจีนอยู่เบื้องหลัง แต่อาจจะเป็น อาจจะนะ อาจจะเฉย ๆ นะ อ่า สมมุติฐานก็คืออาจจะเป็นรัฐบาลนี่ก็ได้ตระ ตระหนักแล้วนะว่า อ่า ไม่งั้นนี่ก็จะปล่อยไว้แบบนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายกับรัฐบาลให้เงินมากขึ้นเนี่ยมาเป็นอันตรายกับรัฐบาลก็ได้นะครับ สู้รบหนักขึ้น
โอ้ กลุ่มทุนจีนเนี่ยเช่าพื้นที่ที่โอเสม็ดเยอะมาก
ครับ
อาคารตอนนี้สร้างขึ้นมา สามสิบสี่สิบ อาคาร นะครับเป็นทุนของจีนเมื่อก่อนเป็นสวนมะม่วงนะครับ ตอนนี้ ที่ โอเสม็ดรีสอร์ทเนี่ยมีอาคารอยู่สามสิบหลัง นะครับสร้างเสร็จแล้วยี่สิบกว่าหลังของจีนทั้งนั้นนะครับ ผลิตน้ำประปาเองไฟเองและมีคนหลายสัญชาติเข้ามาทำงานที่นี่ นะครับ แล้วก็มีการจัดสรรพื้นที่ในอาคารเป็นเมืองเลยนะครับมีห้องพักห้องทำงานห้องรับประทานอาหารนะครับมีร้านนวดนะครับเอ่อเป็นเป็นเป็นเมืองใหญ่เอ่อเป็นกลุ่มทุนจีนซึ่งรัฐบาลจีนก็คงเป็นกังวลว่ากลุ่มเหล่านี้ถ้าเป็นสีเทาก็เสียชื่อ นะครับแต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าจีนสถาปนาความเข้มแข็งแบบนี้ในรัฐว้ามาแล้ว และในที่สุดก็ยึด แล้วก็อยู่เบื้องหลังรัฐว้า นะครับว้าแดงได้แล้วตอนนี้ ทำรัฐกันชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเป็นพื้นที่ปลอดการสู้รบแล้ว น่าสนใจมากคุณพัชระครับ คือถ้าเราคิดว่าเราจะต้องทำแบบ เดียวกันหรือคล้ายๆกันเราอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าการที่เป็น รัฐกันชนเป็นเขตปลอดทหารเป็นเขตปลอดการสู้รบเนี่ยทำให้จีนปลอดภัยนึกถึงท่อส่ง ก๊าซธรรมชาติที่มา ทำ ไฟฟ้าให้เราอะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทราบว่าสำนักงานคุณพัชระใช้ นะครับไฟฟ้าที่ส่งมาจากก๊าซธรรมชาติของพม่าหรือเปล่าถ้าใช้แล้วยุ่งเลยเพราะมันสู้รบเข้ามาใกล้แล้วใกล้แล้วและดีไม่ดีเราต้องจ่ายสวย ให้กับกลุ่มเหล่านี้มากขึ้นแต่จีนเขามองการไกลเขาเข้าไปจัดการเองเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ เลื่อนลงมาข้างล่าง ขยับจากนะครับลัดฉานลงมาเรื่อยๆนะครับและตรงเนี้ย หลายฝ่ายก็ไม่ค่อยไว้ใจจีนนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาซื้อจากจีนทั้งหมดแล้วมีบริษัทนายหน้าใหญ่ๆนะครับแล้วอยู่ในเครือนะครับของหลายคนคนบาง
อืม อือฮึ
บางส่วนเนี่ยมีชื่อเลยนะครับมีชื่ออยู่ในระบบของทุนนะครับของทุนของเราทุนสีเทาอะครับก็ก็อยู่ในกลุ่มนี้ครับ แล้วก็ มี จริงๆจริงๆก็ยังระบบก็ยังไม่เสถียรนะครับไฟฟ้าก็ดับบ่อย นะครับอินเทอร์เน็ตก็ติดติดดับดับแต่ตอนนี้เขาใช้เขาใช้อุปกรณ์ต่างๆจากจีนมากขึ้นแล้วก็มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เข้าไปลึกมากขึ้น ในบริเวณเหล่านี้โดยโดยสรุปก็คือว่า ขยายฐาน แก๊งสแกมเมอร์ นะครับที่ช่องจอมที่อำเภอกาบเชิงที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยครับฐานใหญ่มากขึ้นเยอะเลยสแกมเมอร์ขนาดใหญ่ นะครับแล้วข้ามไปมาระหว่างไทยกับกัมพูชา นะครับแล้วก็ที่ข้ามไปมาเพราะต้องมาซื้ออุปกรณ์ต่างๆในเมืองไทย นะครับเรายึดอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้เยอะนะครับไอ้ SIM box เนี่ยเรายึดได้เยอะ นะครับไอ้ไอ้สายโมเด็มไอ้สายไฟเบอร์เนี่ยยึดได้เยอะมาก นะครับพอไปดูตามแนวชายแดนเต็มไปหมดอุปกรณ์ดาวเทียม Starlink เนี่ยเยอะนะครับจับได้เยอะตลอดเวลาทุกเดือน นะครับ แล้วก็มีรถกระบะรับจ้างขนกันเป็นคันๆ ที่หนองคายที่พบพระ นะครับเต็มไปหมดตอนนี้ นะครับถ้าประกาศแล้ว เอ็ม โอ ยู นะครับจับโชว์ซะหน่อยก็ดีนะครับคุณชละพวกนี้ จับโชว์ให้ดูเลยแล้วไม่ต้องไปจับไกลถึง ฝั่งกัมพูชาหรือว่า เค เค Park นะครับจับที่หนองคายนี่แหละครับ จับที่ตากนี่แหละครับ ไปตั้ง สถานีจับเดี๋ยวก็จับได้เยอะนะครับก็จะ เหี่ยวไปเยอะ กระบวนการเหล่านี้ท่อน้ำเลี้ยงจริงๆอยู่ที่คุณพัชระต่างหากไม่ได้อยู่ที่ นะครับ กัมพูชาอยู่ที่เราต่างหากอยู่ที่เมืองไทยต่างหาก นะครับเราก็จะต้อง เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ต่างประเทศถึงได้บอกว่าสงสัยไทยจะเอาจริงหรือเปล่า